สวัสดีเช้าวันหยุดที่สดใส ตื่นมาด้วยหัวใจที่เบิกบาน กะจะนอนให้หวันแยงวาน โอ้ยแม่ตื่นตื่นตื่นหิวข้าวแล้ว โอ้โห ไม่ได้เลยค่ะ มนุษย์แม่ต้องเข้าใจกันใช่ไหมคะว่าการมีลูกเนี่ย โอ้โห นอนตื่นสายไม่ได้เลยนี้ดีหน่อยเริ่มโตกันแล้ว
ตอนนี้
คนพี่ก็ปสี่คนน้องก็อนุบาลสามนะ เมื่อก่อนตอนคนพี่เล็กๆ คนน้องก็เหมือนกันนะคะ ของหนูนี่ทั้งสองคนเลย ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้า แม่แม่แม่มาออกกำลังกายกันเถอะ ต้องชะลอไว้ก่อนเลยนะว่าขอฟ้าสว่างหน่อยเถอะลูก แม่เนี่ยยังลืมตาไม่ขึ้นเลยนี้ก็เหมือนกันเป็นวันหยุด
วัน
เจ้าคนน้องก็ปลุกตั้งแต่ฟ้าไม่สางเลยค่ะ บอกว่าหิวข้าวแล้ว สงสัยคงจะเป็นปกติชีวิตประจำวันคือต้องทานข้าวจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ต้องทานข้าวในรถประมาณหกโมงครึ่งก็ต้องทานอยู่ในรถแล้ว สงสัยหิวแน่จริงๆ ก็เลยปลุกแม่ให้มาทำกับข้าวให้กินนั่นเอง วันนี้คนน้องอยากจะกินปลาทอดจิ้มน้ำปลาเฉยๆเนี่ย ทอดเสร็จแล้วก็เอาไปซาวกับข้าวแล้วก็ราดน้ำปลานิดหน่อย ส่วนคนพี่แม่ไม่เอาไม่อยากกินอยากกินปลาแซลมอนค่ะ ค่ะได้ค่ะลูก ทั้งสองคนนะคะ ชอบไม่เหมือนกันความชอบ จะกินปลาทอดแต่ละที คนนู้นจะกินปลาแซลมอนทอด ทอดด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ ทุกคนมันไม่ถึงกับทอดนะคะ
ก็
ก็คือเอาไปจีกับกระทะเรฟรอนนะคะ แล้วก็เหยาะน้ำมันมะกอกอย่าบ้านเราก็จะฝึกให้เด็กๆทานข้าวเช้าตั้งแต่เริ่มทานได้นะคะ ตั้งแต่เริ่มหกเดือนเลย ก็คือจะฝึกให้กินตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนเย็นนะคะ แต่ว่าเที่ยงเนี่ยบางมื้อก็จะเป็นอาหารว่าง บางมื้อก็จะเป็นนมนะสำหรับตอนเล็กๆนะคะ แต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยเขาตอนเที่ยงเขาจะขอเองบาง บางครั้งก็คือกินข้าว บางครั้งก็ทานนมทานขนมนะคะ แต่มื้อเช้าเนี่ยที่บ้านเลยทางบ้านเลยก็จะฝึกให้กินมื้อเช้านะคะ อาหารที่กินมื้อเช้าเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เราทำเองทั่วๆไปเลยนะ เอ่อ เมื่อก่อนคนพี่ก็จะฝึกให้กินแกงเลียงทางใต้อะค่ะ ทุกคนก็คือจะใส่สายบัวใส่ยอดมะขามใส่ผักบุ้ง ทั้งสองคนเลยก็จะชอบแกงเลียงแบบนี้เหมือนกัน ฝึกให้กินผักค่ะ ก็คือถ้าเป็นพวกแกงเลียงก็คือเลียงกุ้งอะค่ะ ใส่พริกไทยนิดหน่อย ใส่ยอดมะขาม แล้วก็ผักบุ้งสายบัวอาหารที่แปรรูปอาหารที่สำเร็จรูปแล้ว
อาหาร
ส่วนใหญ่ตอนเช้าจะไม่เลือกให้เอ่อเด็กๆทานกันนะคะ บางคนก็คือเข้าเอ่อร้านสะดวกซื้อแล้วก็อุ่นไมโครเวฟเอาพวกไส้กรอกพวกเอ่อขนมปังแซนด์วิช ข้าวที่ต้องไปเวฟเนี่ยนะคะ ที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็คือจะไม่ให้ทานในมื้อเช้าเลย ถ้าอยากจะทานเห็นเพื่อนทานก็ทานได้นะคะ แต่ว่าไม่บ่อยเลยเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งเลย พอเราทำเป็นปกตินิสัยนะคะ ลูกๆก็จะไม่อยากรับประทานจะเอ่อ ทานไม่เป็นนะคะทุกคนก็คือเจ้าตัวเล็กนี่เหมือนกันคนพี่ด้วยนะคะก็คือน้ำอัดลมเนี่ยก็จะทานไม่เป็นเหมือนกันเพราะมันไม่เคยให้ทานที่บ้านน้ำเย็นก็ไม่ได้มีเอ่อแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะก็ฝึกให้เด็กๆเนี่ยทานน้ำธรรมดาทานผักพื้นบ้านผักริมรั้วที่เราหาได้นะคะส่วนตัวเนี่ยที่ไม่ได้ไปอยู่ในในตัวเมืองอะค่ะคือเพราะว่าที่บ้านก็คือเรามีธรรมชาติมีสิ่งแวดล้อมมีผักมีหญ้าที่เราปลูกเองได้นะคะไม่ใช่กินหญ้านะก็คือกินกินผักปลอดสารพิษที่คุณยายปลูกหรือที่คุณยายหาริมรั้วแกงเลียงตำลึงนะคะผักบุ้งข้างบ้านที่เราปลูกเองโดยเราไม่ใช้สารเคมีใดๆนะคะผลไม้จะเป็นฝรั่งแก้วมังกรที่เราปลูกไว้นะคะ
ผัก
การใช้ชีวิตเหล่านี้นะคะมันเป็นการใช้ชีวิตที่ยั่งยืนนะคะส่วนตัวก็เลยไม่ได้เข้ามามีบ้านอยู่ในตัวเมืองใหญ่ๆนั่นเองนะคะแค่เออมีบ้านอยู่บ้านนอกของเราก็มีความสุขมากๆเลยนะคะใช้ชีวิตให้บ้านๆอายุจะยืนนานเป็นร้อยปีนะคะทุกคนนี้ก็ได้ผักผลไม้ปั่นที่หารอบๆบ้านหรือที่ปลูกไว้ด้วยนะคะก็จะมีมะละกอที่ต้นเห็นไหมคะการอยู่บ้านนอกมีข้อดีปลูกมะละกอไว้นะคะแล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะกล้วยน้ำว้าก็เราปลูกด้วยนะเอามาปั่นเหมือนกันนะคะก็จะมีมะเขือเทศนะคะที่
วัน
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะซื้อที่เลือกเป็นออร์แกนิกนะคะเพราะว่าช่วงนี้ทางใต้น้ำท่วมนะคะมะเขือเทศมันไม่ขึ้นนะคะวันก่อนน้ำท่วมหมดเลยผักเคลที่ปลูกไว้ก็ช่วงนี้ก็น้ำไปกับน้ำหมดนะคะทุกคนก็คือมี โถปั่นแก้วนี้ก็จะมีกล้วยน้ำว้ามะละกอมะละกอห่ามๆนะคะก็คือขูดฝอยไว้แล้วก็เอามาสักหนึ่งกำมือนะคะแล้วก็จะมีมะขามป้อมนะคะมะขามป้อมเนี่ยซื้อต้นมาแล้วแต่ยังหาที่ไปปลูกไม่ได้เลยนะคะว่าจะไปปลูกที่สวนปาล์มไว้เอ่อสักต้นหนึ่งนะคะเวลาจะหากินก็คือหากินได้ง่ายเพราะว่าเรามีพื้นที่ในการปลูกนะคะไม่ได้เอ่อมีพื้นที่จำกัดเหมือนคนที่อยู่ในเมืองมีชีวิตที่เร่งรีบนะคะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับเอ่อที่บ้านแล้วนะคะก็ต้องทำชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะทุกคนถ้าใครใช้ชีวิตในเมืองคอนโดแบบนี้นะคะก็หากระถางมาปลูกก็ได้นะคะหาง่ายๆเลยมะเขือเทศก็ปลูกได้ง่ายๆเลยผักเคลก็ปลูกไว้หน้าระเบียงคอนโดก็ได้นะคะเพราะว่าตอนที่หนูอยู่หอพักเนี่ยหนูเคยทำเหมือนกันสมัยที่ตอนหนูเรียนนะคะการดื่มผักปั่นนี่หนูดื่มมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะคะก็หยุดไปบางช่วงบางตอนนะคะแล้วก็มาเริ่มอีกทีมันเริ่มเริ่มหยุดหยุดนะคะ
แล้ว
เริ่มได้สักพักแล้วเอ่อสักเดือนสองเดือนแล้วหนูก็หยุดไปเพราะว่าทำงานตอนนั้นนะคะเดี๋ยวนี้ก็ออกจากงานแล้วเพราะว่าเพราะว่ามาดูแลลูกเต็มตัวแล้วก็ดูแลคุณยายคุณพ่อนะคะก็คือแก้วนี้เลยค่ะเห็นไหมคะว่าทุกเช้าเนี่ยต้องปั่นให้ทุกคนในครอบครัวกินเลยนี่นะคะคุณพ่อค่ะคุณตาคุณตาของพวกเด็กๆนะคะชอบกินผักปั่นมากเลยค่ะแกบอกว่าเวลากินแล้วนะคะรู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยจะไม่กำเริบขึ้นค่ะ